โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนอีเมลนะครับ ใน สาม นาทีนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เว็บ Chrome ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นพิมพ์คำว่า Konami นะครับ กดเข้าไปที่เว็บแรกนะครับ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่า login นะครับ หลังจากนั้นถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราใส่อ่ารหัสผ่านแล้วก็อีเมลเดิมของเรานะครับ ตรงนี้ขออนุญาตเบลอภาพนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราดูตัวการ์ตูนใหญ่ๆนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตัวการ์ตูนสองตัวล่างให้เหมือนกับตัวใหญ่นะครับ โอเค หลังจากนั้นกดล็อกอินครับ มาหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่า next time นะครับ หรือว่ากากบาทนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่เว็บแบบผมนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าอัปเดตอีเมลนะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่อีเมลนะครับ หลังจากนั้นกด submit นะครับ แล้วมันก็จะมีรหัสหกหลักมาที่เมลของเรานะครับ ให้เราเปิดเมลครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็รหัสหกหลักมาแล้วนะครับ ของผมจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง เก้า นะครับ แต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง เก้า next หลังจากนั้นป้อนอีเมลใหม่ที่เราจะใส่นะครับ หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วกด next ครับ ใส่เสร็จแล้วสิ ไม่ใช่กดเสร็จแล้ว <laughs> หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งมาที่เมลใหม่ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่เมลใหม่ของเราครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามห้าสี่แปด สามห้าสี่หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ กดคำว่า next ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะเปลี่ยนเมลสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรก็บอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ้าว่างจะทำให้นะครับ ก็ช่วงนี้กำลังสอบนะครับ ใกล้จะปิดเทอมแล้ว ก็สวัสดีนะครับ